รู้ให้ไว ดูก่อนใคร กด subscribe ข่าวช่อง แปด
ที่มุกดาหารกันบ้างค่ะเรื่องของพายุฤดูร้อนเนี่ยก็ยังคงถล่มอยู่นะคะครั้งนี้มาพร้อมลูกเห็บค่ะคุณผู้ชมเกิดพายุพัดถล่มนะคะบริเวณปั๊มน้ำมันที่มุกดาหารพนักงานต้องบอกว่าครั้งนี้เนี่ยวิ่งหนีตายเลยเพราะว่าลูกเห็บมันตกใส่หัวไปดูคลิปค่ะ
ครับ อืม หลังคาไปแล้วนู่นน่ะหลังคา โอ้หลังคา
โหพายุเนี่ยพัดจนแบบว่า
อืม มองอะไรแทบไม่เห็นเลยนะ
ไวนิลหลังคงหลังคาด้านนอกของปั๊มน้ำมันเนี่ยปลิวเลยทีเดียว
อื้อฮือ
ตรงเต็นท์เนี่ยปลิวหมด นะคะนี่นี่นี่ล่วงลงไปละ
โอ้โฮ น่ากลัว
ป้ายล่วงลงไปละ
เออ ซึ่งใน ในเม็ดฝนเนี่ยมีลูกเห็บด้วยเหรอ?
ค่ะ มีลูกเห็บด้วยประเด็นคือเป็นแบบนี้พอมีลูกเห็บเนี่ยคุณผู้ชมขาอะไรเด็กๆเนาะเห็นลูกเห็บตกอยู่ที่พื้นเอามาเล่นมันน่ารักดีเป็นน้ำคงน้ำแข็งแต่ถ้าถูกใส่หัวเนี่ยไม่ได้นะนี่หลายคนวิ่งต้องเอาพวกถังน้ำมาครอบหัวเลย
อืม อุ๊ย มัน เออ ถังถึง <chuckles> ลงมาในหัวนี่หัวแตกนะ
ใช่ ใช่ค่ะเนี่ยค่ะสภาพอากาศตอนนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะย่ำแย่ในหลายพื้นที่พออากาศร้อนจัดพายุก็เข้าอะค่ะ
เออ อืม ครับ
ภัยธรรมชาตินี่เราก็ไม่สามารถจะสู้ได้จริงๆนะคะดูจากภาพแล้วค่อนข้างที่จะน่ากลัวทีเดียวเหตุการณ์เกิดขึ้นบ่ายวันนี้คุณผู้ชมแต่ว่าโชคดีที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะคะคนที่ถ่ายคลิปวิดีโอเขาเล่าว่าช่วงบ่ายมีฝนตกมากับลูกเห็บเต็มไปหมดเลยแล้วสักพักเนี่ยลมพัดแรงมากแล้วก็เข้ามาด้านหลังปั๊ม พนักงานบอกอย่างนี้โอ้โหอยู่ไม่ได้แล้วดูจากสภาพลมพัดขนาดนี้หลังคาสังกะสี
อืม
เรียกว่าเปิดแล้วก็ปลิวพังไปเลย
อื้อฮือ
นะคะครึ่งหนึ่งก็เลยรีบวิ่งหนีกันแบบไม่คิดชีวิตเลยค่ะต้องรีบหาที่หลบเพราะกลัวว่าถ้าหากว่าลมมันพัดหลังคาสังกะสีมาเนี่ย โดนตัวนี่ไม่ได้นะ
อืม
อันตรายหรือแม้กระทั่งลูกเห็บเนี่ยตกใส่หัวก็หัวแตกได้เหมือนกันนะคะก็สอบสวนบริเวณนี้ปรากฏว่าที่ตำบลหนองแวงนะมุกดาหารก็มีบ้านเรือนพี่น้องประชาชนเสียหายเยอะเพราะว่าหลายที่เนี่ยเขาหลังคาเป็นมุงแบบสังกะสีแบบนี้ไงดูสิคะนี่นี่ค่ะ
ครับ โอ้นี่ไง สังกะสี อืม โอ้ไปทั้ง
ภาพโดรน
โอ้โฮ โถ
หลังคาเปิดไปหมดเลย
จะอยู่ยังไงอะเนี่ย
เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังสักนิดนึงเช็คสภาพอากาศด้วย
อืม
อืม
ข่าวช่อง แปด ครบเครื่องเคียงข้าง ครอบคลุม